สวัสดีครับ พบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตคอร์สสอนทำระบบเอกสารออนไลน์นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมได้อัปเดตโครงสร้างใหม่นะครับ เป็น PHP PDO นะครับ ที่รองรับ PHP เวอร์ชัน8 นะครับผม แล้วก็มีการซอย Admin LTE 3 นะครับ ให้มันเหลือไฟล์น้อยลงนะครับ ที่ผมได้อัปเดตให้ใหม่นะครับผม อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของผมเหมือนเดิมเลยครับ ลิงก์เดิมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ จะเห็นคำว่าอัปเดตระบบเอกสารออนไลน์ PDO นะครับผม ให้ทุกคนครับสามารถคลิกดาวน์โหลด แล้วก็ไปแตกไฟล์ได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็น doc_pdo นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมใช้เป็น XAMPP 8.1.4 นะครับ ที่รองรับ PHP เวอร์ชัน8 นะครับผม โอเคนะครับ ผมจะมาสอนการติดตั้งระบบเอกสารออนไลน์ตัวใหม่นะครับผม ไปที่new file นะครับ ไปที่เมนู new นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายของ PHP MyAdmin นะครับ แล้วก็กด import นะครับ import เลือกไฟล์นะครับ ซึ่งไฟล์ที่ผมได้ทำไว้ให้นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า doc PDO นะครับ จะเป็นโฟลเดอร์ database นะครับ โฟลเดอร์ database ข้างในจะเป็นไฟล์ SQL นะครับ สามารถ import สร้าง gen database ให้เลยนะครับผม แล้วก็กด go ไปเลยนะครับ ก็จะสร้างก้อน database ที่ชื่อว่า doc_db นั่นเองนะครับ จะมีตาราง department คือตารางแผนกที่ทำไว้ให้นะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ อันนี้เป็นการอัปเดตโครงสร้างใหม่นะครับผม ถ้าทุกคนโหลดแล้วก็จะได้เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ ที่เป็นไฟล์ connect แบบใหม่ PDO นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายใน EP ต่อไปนะครับ เรื่องไฟล์ connect นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ไปลองรันระบบก่อนนะครับ ว่าระบบเรายังใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม พิมพ์คำว่า localhost นะครับ แล้วก็ slash คำว่า doc_pdo นะครับผม แล้วก็กด enter ไปนะครับ จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น admin LTE 3 แล้วก็ระบบเอกสารออนไลน์นะครับ ก็สามารถจัดการแผนกนะครับ ที่ผมได้ทำไว้คร่าวๆนะครับ ก็มีการเพิ่มข้อมูลนะครับ ยังเพิ่มข้อมูลได้อยู่นะครับ แต่ยังแก้ไขไม่ได้กับลบนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนต่อนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีแบบexport เป็น PDF เป็น print ได้นะครับ เป็นของ template data table ของ admin LTE 3 นั่นเองนะครับผม ในตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้ให้นะครับ ก็จะมีการเพิ่มข้อมูลนะครับ เวลาเช็คข้อมูลซ้ำนะครับ มันก็จะบันทึกข้อมูลไม่ได้นะครับผม ก็จะขึ้น alert มาแบบนี้นะครับ มีการใช้ Swift alert เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ ส่วนตัวไฟล์ที่เป็นPDO นะครับผม ที่ผมได้บีบไฟล์มานะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ประมาณ 26.8 เมกนะครับผมก็ถือว่าน้อยมากนะครับในการบีบไฟล์ของ Admin LTE 3 นะครับ ผมได้ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ส่วนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับออกไปนะครับ จะเอาส่วนสำคัญสำคัญที่ยังใช้อยู่นะครับ ก็มีหน้า dashboard ที่ทำไว้ให้นะ เป็นทำหน้า Index ไว้โล่งๆ ก็ยังเป็นข้อมูลจำลองอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ข้อมูลจริงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มมาทำคลิปสอนต่อแล้วนะครับ ระบบเอกสารนะครับ ก็สอนไปถึงในหน้าเป็นหลังบ้านที่มีจัดการแผนก จัดการสมาชิก จัดการประเภทเอกสาร จัดการเอกสารนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาขอฝากการอัปเดตระบบเอกสารออนไลน์ PDO นะครับ อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับผมก็สามารถกดติดตามช่อง devtai.com ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ